สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผม พี่บี และน้องไมอะ จะพาทุกท่านไปเรียนรู้เกี่ยวกับแนวทางการใช้อุปกรณ์ให้มีความปลอดภัยสำหรับข้อมูลของคู่ค้าและพันธมิตรทางธุรกิจ รวมถึงข้อมูลส่วนบุคคลที่เกี่ยวข้องที่ใช้ระบบบนอุปกรณ์ผ่านอินเทอร์เน็ตครับ ก่อนอื่นเลย ทุกท่านทราบไหมครับว่า แนวทางการใช้อุปกรณ์ให้มีความปลอดภัยนั้นมีวิธีอย่างไรบ้าง
มีอะไรบ้างเหรอครับพี่บี
แนวทางการใช้อุปกรณ์อย่างปลอดภัยมีอยู่ เจ็ด วิธีด้วยกันครับ เริ่มจากวิธีแรกคือการตั้งรหัสให้ปลอดภัยครับ
งั้นเราควรตั้งรหัสผ่านแบบไหนถึงจะปลอดภัยหรือครับพี่บี
ควรตั้งรหัสผ่านอย่างน้อย แปด ตัวและซับซ้อน ประกอบด้วยตัวอักษรพิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่ ตัวเลข อักขระพิเศษรวมกันครับ และควรเปลี่ยนรหัสผ่านอย่างน้อยทุกๆ สาม เดือนด้วยนะครับ
รับทราบครับ
หากสงสัยว่ารหัสผ่านถูกเปิดเผย ให้ทำการเปลี่ยนรหัสใหม่ทันที และไม่เปิดเผยรหัสผ่านให้บุคคลอื่นเข้าใช้งานระบบแทนครับ
เข้าใจแล้วครับพี่บี
วิธีที่สอง ไม่ตั้งค่าเว็บเบราว์เซอร์ให้จำรหัสผ่าน เว็บเบราว์เซอร์ที่ใช้กันบ่อยๆ เช่น Chrome Microsoft Edge หรือ Safari เป็นต้นครับ
เฮ้ย ผมตั้งค่าให้จำรหัสผ่านไว้หลายเว็บไซต์ซะด้วยสิ แย่เลยทีนี้
อันตรายมากเลยครับ ควรรีบลบทิ้งเลยนะครับ เพื่อป้องกันการถูกแฮ็กข้อมูลผ่านการตั้งค่ารหัสผ่านที่จดจำในเว็บเบราว์เซอร์ครับ
รับทราบครับพี่บี ต้องรีบแก้ไขแล้ว
วิธีที่สาม ล็อกเอาท์และล็อกหน้าจอเมื่อไม่ใช้งาน
งั้นผมขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
หยุดก่อนครับ ควรล็อกหน้าจอเมื่อไม่อยู่ที่หน้าคอมพิวเตอร์ เพื่อป้องกันการสวมรอยแอบใช้งานครับ
เฮ้ย เกือบไปแล้ว ขอบคุณครับพี่บี
และควรล็อกเอาท์ออกจากระบบทุกครั้งหลังเลิกใช้งานด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ น้องไมอะ
รับทราบครับพี่บี น้องไมอะ
วิธีที่สี่ ใช้โปรแกรมรักษาความปลอดภัย
เอ๊ะ คือการติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ เราควรใช้โปรแกรมป้องกันไวรัสที่เป็นของแท้ด้วยนะครับ และควรอัปเดตโปรแกรมสม่ำเสมอ เพื่อคอยตรวจจับและลบทำลายไวรัสที่แอบแฝงอยู่ในอุปกรณ์ที่ใช้งานด้วยครับ
อ๋อ รับทราบครับ
รับทราบครับ
วิธีที่ห้า ควรอัปเดตระบบปฏิบัติการของอุปกรณ์ที่ใช้งานครับ
อุปกรณ์ที่ใช้งาน อย่างเช่นโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ที่ควรอัปเดตใช่ไหมครับพี่บี
ใช่แล้วครับน้องไมอะ และเราควรอัปเดตแอปพลิเคชันที่ใช้งานให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดอยู่เสมอด้วยนะครับ เพื่อให้ระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆ ได้รับการแก้ไขจากผู้ผลิตซอฟต์แวร์ครับ
รับทราบครับพี่บี ต้องรีบไปอัปเดตแล้วสิ
วิธีที่ หก การเข้ารหัสข้อมูลที่มีการส่งออกระหว่างบริษัทผ่านอีเมล
แล้วเราจะทำการเข้ารหัสข้อมูลได้อย่างไรบ้างเหรอครับ
การเข้ารหัสข้อมูล ควรซิปไฟล์ส่งผ่านทางอีเมล และส่งรหัสผ่านแยกอีกฉบับจากอีเมลที่มีไฟล์ซิป หรือใช้ช่องทางการส่งข้อมูลด้วย Secure File Transfer Protocol หรือ เอส เอฟ ที พี ก็จะช่วยป้องกันข้อมูลจากการถูกดักรับระหว่างการส่งครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับพี่บี
เอาล่ะครับ มาถึงวิธีสุดท้าย ซึ่งก็คือหมั่นทบทวนสิทธิ์ของบัญชี
บัญชีที่ต้องทบทวนสิทธิ์มีอะไรบ้างหรือครับ
มีบัญชีของผู้ใช้งานที่ควรทบทวนอย่างสม่ำเสมอทุกๆ หก เดือนครับ รวมทั้งกรณีที่พนักงานลาออกหรือย้ายหน่วยงาน เพื่อป้องกันการเข้าถึงข้อมูลโดยผู้ไม่มีสิทธิ์ด้วยนะครับ
รับทราบครับ
รับทราบครับ
ทั้งนี้ทุกคนจะต้องนำแนวทางที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ มาใช้เพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน รวมถึงเพื่อปกป้องข้อมูลและทรัพย์สินของทุกคนด้วยครับ